ที่ท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานี ชาวอุบลราชธานีร่วมต้อนรับและร่วมแสดงความยินดีกับนางสาวอรวรรณ ภาระนัง น้องทิพย์ นักกีฬาเทเบิลเทนนิสเหรียญทองกีฬาซีเกม ครั้งที่ สามสิบเอ็ด ณ ประเทศเวียดนาม ขวัญใจชาวอำเภอเดชอุดม กับผลงาน สาม เหรียญทองและ หนึ่ง เหรียญทองแดง โดยบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่น มีพ่อแม่ของน้องทิพย์ น้องๆ นักกีฬาเทเบิลเทนนิส มาร่วมต้อนรับและแสดงความยินดี ก่อนที่จะเดินทางไปยังบ้านเกิดอำเภอเดชอุดม เพื่อกราบสักการะศาลหลักเมืองอำเภอเดชอุดม กราบสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ ห้า และร่วมงานต้อนรับ และเดินทางกลับไปยังบ้านเลขที่ หนึ่งสามเก้า บ้านโนนธาตุหมู่ที่ ห้า ตำบลท่าโพสี อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นบ้านเกิดของนางสาวอรวรรณ ภาระนัง ทิพย์อรวรรณ ภาระนัง นักกีฬาเทเบิลเทนนิสสาวไทย วัย ยี่สิบสี่ ปี ลูกหลานชาวอุบลราชธานี ตำบลท่าโพสี อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี เข้าร่วมการแข่งขันเทเบิลเทนนิสในกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด ที่ประเทศเวียดนาม ในระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คว้าเหรียญรางวัล สาม เหรียญทอง ได้แก่เหรียญทองประเภททีมหญิง เหรียญทองประเภทหญิงคู่ เหรียญทองประเภทหญิงเดี่ยว เหรียญทองแดงประเภทคู่ผสม โดยเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทิพย์อรวรรณ ภาระนัง เป็นหนึ่งในสามนักกีฬาเทเบิลเทนนิสประเภททีมหญิง ที่ร่วมสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของไทย โดยการเอาชนะสิงคโปร์ไปแบบขาดลอย สามต่อศูนย์ คว้าเหรียญทองได้สำเร็จ